หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องและเพจมาดามแมนยู ช่องสำหรับสาวกปีศาจแดง ที่นำเสนอด้วยเสียงผู้หญิง มีเนื้อหาเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดให้ทุกท่านได้ติดตาม คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ เนื้อหายังคงอัดแน่นทั้งแมนยูสู้ตายและมาดามแมนยู ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราด้วยดีเสมอมา สวัสดีครับพบกับอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้มีข่าวภายในทีมและข่าวซื้อขายนักเตะมาฝากกันเช่นเดิม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆที่ส่งกำลังใจเข้ามานะครับ ผมตั้งใจทำให้คนที่ชอบในสิ่งเดียวกันดู ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจในการหาข่าวและการนำเสนอ หัวข้อข่าวของวันนี้เฟร็ดภูมิใจที่ได้อยู่ปีศาจแดง โรเมโรผิดหวังไม่ได้ลงเล่น โอเล่ชี้ไม่ได้เน้นซื้อนักเตะดังแต่จะซื้อนักเตะที่เหมาะกับทีม และสามแข้งสำคัญในทุกตำแหน่งเริ่มกันที่ข่าวแรก เฟร็ดเสียดายผีตกรอบแต่ภูมิใจที่ได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้ เฟร็ดกองกลางจอมแย่งบอลของแมนยูเต็ดยอมรับว่าแม้ว่าผ่านมาสองวันแล้วที่ทีมตกรอบจากยูโรปาลีกแต่ยังเสียดายไม่หายที่พลาดเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยทั้งสามรายการ และเผยว่าตนไม่เสียใจที่ได้ย้ายร่วมทัพปีศาจแดง แม้เคยมีโอกาสได้ย้ายไปแมนซิตี้ก็ตาม ถ้าดาวเตะชาวบราซิลเลือกย้ายไปทีมเรือใบสีฟ้าแทนที่จะเป็นยูไนเต็ดเขาอาจจะคว้าแชมป์ไปแล้วถึงสี่รายการทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันสิบเก้า เอฟ เอ คัพ สองพันสิบเก้า ลีกคัพ สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ผิดกับปีศาจแดงที่ยังไม่สามารถคว้าโทรฟี่รายการใดๆได้ตลอด สาม ปีหลัง เฟร็ดเผยความรู้สึกว่าการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันโหดมากๆ เป็นค่ำคืนที่แสนเจ็บปวด แต่ผมมั่นใจว่าเราสู้กันจนถึงวินาทีสุดท้าย และผมภูมิใจเสมอที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมทีมนี้ ไปในหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านไป ผมอยากจะขอบคุณพระเจ้า รวมถึงการสนับสนุนอย่างดีของเราทุกคนต่อจากนี้ผมขอไปพักผ่อนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับซีซั่นหน้า พวกเราคือยูไนเต็ด เฟร็ดลงเล่นให้ปีศาจแดงซีซั่นนี้ไปทั้งหมด สี่สิบแปด เกมในทุกรายการ ทำไป สอง ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ โรเมโรผิดหวังไม่ได้ลงช่วยทีม โอเล กุนนาร์ โซลชานายใหญ่ปีศาจแดงเผยถึงสถานการณ์ผู้รักษาประตูภายในทีมตอนนี้ ที่มีการขับเคี่ยวกันอย่างสนุก ทั้งเจ้าของตำแหน่งเดิมอย่างดาบิดเดเคอา ผู้รักษาประตูมือ หนึ่งจุดห้า เซร์คิโอ โรเมโร รวมถึงดีนแฮนเดอร์สันที่อาจจะได้กลับมาเบียดแย่งตำแหน่งกับสองมือกาวรุ่นพี่ โซชาเผยถึงโรเมโรว่าเขาผิดหวังแน่นอนจากเกมล่าสุด แต่เขาเป็นมืออาชีพและพร้อมจะสู้ต่อไป มันเป็นการตัดสินใจที่ยากเมื่อโรเมโรเล่นได้ดี และเขาก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง แต่ดาบิดเดเคอาดูดีมากๆในการฝึกซ้อม เขาเซฟไปหลายครั้งในเกมกับเซบีย่าซึ่งผมต้องตัดสินใจและหวังว่าเขาจะสร้างความแตกต่างให้เราได้ ด้านดาบิดเดเคอาก็ยืนยันว่าตนเองเหมาะที่จะเป็นมือหนึ่งให้แมนยูไนเต็ดต่อไป ผมพร้อมลงเล่นและจะมุ่งมั่นฝึกซ้อมให้ดีที่สุดเพื่อลงช่วยทีม โอเล่ชี้ขอเสริมแข้งตรงจุดไม่เน้นมีชื่อเสียงโอเล่ กุนนาร์ โซลชากุนซือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเผยว่าตนเองไม่ได้เจาะจงที่จะดึงนักเตะดังเข้ามาเสริมทีมเพียงอย่างเดียวแต่ได้นักเตะที่เหมาะกับสิ่งที่ตนเองต้องการในการสร้างทีมระยะยาว เมื่อถูกถามถึงการเสริมทัพในฤดูกาลถัดไปซึ่งสโมสรตกเป็นข่าวกับจาดอนซานโชปีกขวาของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างหนักโซชาตอบว่ามุมมองของผมมันไม่เกี่ยวกับการเซ็นสัญญานักเตะดังมันเกี่ยวกับคุณภาพแน่นอนว่าเมื่อเรากำลังเดินหน้าคว้านักเตะใหม่คุณต้องหาผู้เล่นที่เหมาะสมและมีบุคลิกที่เข้ากับทีมพร้อมที่จะเติมเต็มขุมกำลังของเราให้ดีขึ้นเรากำลังทำสิ่งนั้นรายงานจาก Sky Sports สื่อในกลุ่ม เทีย สี่ และ Daily Mail สื่อในกลุ่ม เทีย สี่ เช่นกันยืนยันว่าจาดอนซานโชยังเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในตลาดรอบนี้แม้ดอร์ทมุนด์ยืนยันว่านักเตะจะอยู่กับพวกเขาต่อไปซึ่งการเจรจายังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ยูเต็ดได้มองทางเลือกเผื่อไว้คือ ดักลาส คอสตาของยูเวนตุสในกรณีที่พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จในดีลซานโชสามตำแหน่งสำคัญเติมแกร่งผีแดงเลียวเฟนาอดีตกองหลังแมนยูเต็ดแสดงความเห็นผ่านรายการ บี บี ซี Radio five Live ว่าตนอยากได้นักเตะสามตำแหน่งสำคัญเข้าสู่ทีมแมนยูเต็ดมีข่าวกับนักเตะหลายรายแต่จนถึงตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถปิดดีลใครเข้ามาได้สำหรับนักเตะในทีมชุดใหญ่แต่ทีมบิ๊กซิกทีมอื่นๆต่างซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมกันได้หมดแล้วทำให้แฟนบอลที่สนับสนุนทีมเริ่มออกมาแสดงความไม่พอใจมากขึ้นเลียวกล่าวว่าผมอยากได้ซาอูเกส คาริดูคูลิบาลี่และจาดอนซานโช มาคัสแรชฟอร์ดถ้าเขาฟิตเขาจะสามารถยิงประตูได้ ยี่สิบห้า ประตูต่อฤดูกาลในตำแหน่งกองหน้าขณะที่อองโตนี่มักเซลก็อาจจะช่วยยิงเพิ่มอีกสัก สิบห้า ประตูถ้าเราได้จาดอนซานโชเข้ามาเขาจะมีมิติใหม่ๆสามารถดึงกองหลังให้หลุดตำแหน่งทำให้เพื่อนๆมีพื้นที่เล่นเลียวกล่าวต่อไปว่าถ้าซานโชย้ายเข้าสู่ทีมควรให้สวมเสื้อเบอร์เจ็ดซึ่งเป็นเบอร์ของตำนานหลายๆคนแฟนเพจและชนะเห็นด้วยกับริโอหรือไม่ครับอยากได้ใครเข้ามาเสริมทีมบ้างร่วมแสดงความเห็นกันก่อนจะลากันไปผมมีความในใจอยากจะบอกกับทุกท่านที่ติดตามแมนยูสู้ตายนะครับผมรู้สึกขอบคุณที่พวกคุณยังให้การสนับสนุนช่องของเราในการกดเข้ามาดูวิดีโอทุกวันที่นำเสนอแม้ช่องฟุตบอลจะมีมากมายโดยเฉพาะช่องของแมนยูไนเต็ด ผมยืนยันว่าผมพยายามหาข่าวที่คิดว่าเป็นประโยชน์ที่สุดที่ทุกท่านไม่ควรพลาดแม้บางทีมันจะไม่ตรงใจกับสิ่งที่ท่านอยากได้หรือไม่เรียกแชร์เรียกไลค์แต่ผมก็มีมาตรฐานที่ตั้งมั่นกับตัวเองในการนำเสนอเอาไว้ครับการทำตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายคุณน่าจะเห็นว่าผมแทบไม่ได้หยุดทำเดือนหนึ่งผมหยุดเพียงแค่ไม่กี่วันซึ่งบางทีก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยแมนยูสู้ตายอาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งเรื่องของแมนยูนะครับแต่ผมขอเป็นสื่อกลางที่อยู่ในใจแฟนช่องทุกคนก็พอขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆผมให้ความสำคัญกับทุกคนที่ดีกับผมขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีเสมอมาผมหวังแมนยูสู้ตายสวัสดีครับร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไปและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตายหากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย